เอาละครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมเข้าสู่เกม Portal Knights นะครับผม เกมนี้ก็ไม่ได้เล่นมาสักพักนะครับผมก็มาผ่านด่านบอสให้ดูนะครับผมจะเป็นการ all fight เลยครับผมคือ จะรวมบอสนะครับใน เขาเรียกว่าโลกระดับเล็กนะครับผมหรือว่าจะเป็นโหมดง่ายหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับผมอ่ะตอนแรกนะครับผมเราต้องมาเจอกับบอสตัวแรกเลยครับก็คือบอสหนอนนะครับผมหนอนน้อยนะไม่น้อยเท่าไหร่นะครับผม อันนี้ก็จะผ่านง่ายนิดนึงนะก็คือเราต้องหลบไปเรื่อยๆนะครับผม จนกว่าจะมีหนอนโผล่ออกมานะเป็นหนอนตัวน้อยเห็นไหมครับเนี่ยเราต้องตีหนอนตัวนี้นะครับผมเพื่อให้ตัวใหญ่มันล้มลงมาแล้วเราค่อยไปตีตัวใหญ่อีกทีหนึ่งนะครับ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับผมแล้วก็ชนะนะครับผมอันนี้เนื่องจากตัวละครผมไปไกลแล้วก็จะมี damage ที่สูงนั่นเองครับผม ฮะเห็นไหมครับจบแล้วนะครับผม ง่ายนิดเดียวนะครับผม ก็ถ้าตรงนี้มันตายใช่ไหมครับผมถ้าบอสตัวนี้ตายข้างล่างก็จะมี item drop นะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะ drop อะไรบ้างอาจจะ drop บอสหรือจะ drop อะไรแปลกๆนะครับผมก็ต้องลองดูกันไปเรื่อยๆนะครับผม